ดีโตชิบา
เออโตชิบาแต่ว่านี่คือแนวมันเก่าสุดแล้ว
หาพัดลมเผือก ไปหาพัดลมเก่าตัวเผือกไปไปตลาดมืดพัดลมเก่าตัว
นี่แนวเราคือถือว่าเก่าสุด ก็ตาหางนกยุง
เอาผามาผัดมา
พัดลม
ก็พายหลังก็พาย
พัดลมหรือว่าหมอเขา
เอาผามามัด
เฉียงมาเลยนี่
ผามามัด
พัดลมหรือหมอเขาแกถือว่าตานกยุง
พัดลม
ไอ้มาเขาเนี่ย
หมอเขาเนาะ
อืมข้าวตังอยู่
ตานกยุงหลังกระทนของเขาไฟฟ้าเรื่องกระเป๋าถือว่าเก่าจำนำได้นะ
เออแม่เนาะไม่ได้เอาน้องนอนน้องนอน
เดี๋ยวไปกระโดด
แต่ว่าจำนำได้ไหมหมอเขาหางนกยุงเมื่อก่อน
แต่ตุ้มใส่เจ้าของ
ได้ได้
ก่อนเนี่ยของแพงไหม
อืม
หางนกยุงก็จำนำได้เนาะ
เออ
เออเปิดไปเถอะ
อืม เฮ้ย
อยู่มันอึมครึมหลาย
เจงเลยทีนี้อยู่เจงเลยเลยอ่ะ
เอ อที่นี่
ผมนั่งเจงเลยทีนี้
ถ้าถ้ากู
เดี๋ยวพี่ออกมาพี่มานั่งด้วย
ถ้ากูอยู่นั่นเนาะ
หึ
กูอยู่ตอนนี้
เราจำนำได้ไหมหมอเขาหางนกยุง
ไอ้ชมอยู่ด้วยเนาะ
เหรอ
ตัว
โอ้
ได้แล้ว
ที่ก่อนเนี่ย
เฮ้ยจบ
มีไหมจำนำกับบ้านเอาเอากับบ้านมาจำนำกับฉันก็ได้
กินเราอยู่ก็กดหน่อยเนาะ
เนี่ย
รับจำนำ
อะไรอยู่ตรงนู้นอะไรพอกันวะ
อยู่ในห้องนอน
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ได้ละกัน
ยังยังยังไอ้ชมเบาพุทธเสามาแล้ววาง
ไปซื้อกันไหนมาตะปูอะ
ซื้อฝันได้ยัง
อยู่กูยาของเซ็ตกูไอ้นั่นน่ะเซ็ตกู
กันไหน
เกียบเกียบเลย
อ๋อร้านนั้นนะ
เดี๋ยวอย่างว่าอย่างมาเอาจริงๆนะ
เอา
เอาจริงๆนะ
เออป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นคอนแปลว่าข้าวโพด
เดี๋ยวนี้กูก็เป็นบัวยังร่างกายวันนี้ยัง
พูดไปเว้ย
ทำกูไปเมื่อไรก็ทำ
อืม
ป๊อปคอร์นน่ะต้องมะขามขัวไปดูหนัง
เกิดมาคุ้มเลย
ก้มก้มก้มไปดูหนังก็
อืม เดี๋ยว
ไอ้อะไรมึงรู้จักหนังทางภาษาไหมอืมขัวเม็ดมะขามไปหนังเกี่ยวก้มก้มก้ม
จ้า จ้ากูจะเล่าปะแควไพ่หนุ่มไปดูหนังขยา
เออ
หนังเนาะ
ที่ที่มึงเก่า
เออ
มันรับมันนอนรับ
เออ
อืม
แล้วก็ขัวเม็ดมะขามไปแล้วเราเกลียวเกลียวดูหนังก็ทำภาษา
มัน ยังไม่ดูหนังเลย พอถึงเวลา
ทำภาษานั่นนะ
ถึงเวลาปะแควปุ๊บก็บ้าน
จะปิดไปแล้ว
หนังไม่ดูเออ
เออ
ปิดแล้ว
ทำภาษาเก่าอะนะ
ปิดแล้ว
เนี่ยไปดูหนังกันนั่นเลยอะ
นอนนอนทำนี้ไม่ได้เลย
อ่า
หัวเม็ดมะขามมาดูหนัง
เออ เนาะเออเนี่ยเนาะมันจะอยู่ต่อเนาะ
เกี่ยวดังกวัก
หนังเขาเลิกกลับบ้านเด้อ
ทางภาษาเก่าอะนะ
มันจะดูต่อนะ
ไม่รู้ตัวเลยหนังรับรับโต๊ะครับไอ้โถมันเรียกเมียมันอีคุยเถาอีคุยเถาเวลาหมูเมียมันอีคุยเถา
เออเด็ก อืม
แม่นะยังไม่ได้ดูหนังตัวเลยปุกกระบาลกับควายปุ้ยปุ้ยหนุ่มกระบาล
เนี่ย
ไปเวลาโต๊ะคำไงหนังไม่ดู
จ้ะ ไอ้วัว
ถึงเวลาหนังจบแล้วบอกควายปุกกระบาล
บุกกลับบ้าน
ชุดนะครับ
บ้านดูหนังแจ้งกันอ่ะ
ชุดชุดชุด หนังไม่ดูด้วยตัวเลย
หนังหนังยังไม่ได้ดูเลย
คือไม่ให้คือไม่ให้คือไอ้นอนรับน่ะให้หนังมันดูเอง
เออนั่นแหละเออเพราะที่นี่
สามเรื่องก็รับแล้ว
เออ นั่นแหละ
จ้ะ
นี่อบ
สองเรื่องก็รับ
อบต้นไม้ดีนะคิดเวลา
เอ้นะ
ฝนตกไม่ได้เวลางอกเร็ว
ยังไม่ดูหนังเลย
แปลกต้นไม้มันน่าจะเน่าอากาศไม่ถ่ายทีนะ
ลองดิเหมียว
แต่มันได้ถ้าทำมัน
ไม่เปรกนะ
อืม
มันงอกเร็วจริงนะ
อันนั้นกูอยู่
นี่ โอ้
ฉันเป็นไงหลง
แล้วมันกันหมดกันแมลงด้วยเนี่ย
ตอนเล็กน้อยนู่นวิ่งไปทางอ่างนู่นตอนนั้น
ปิดเลยไว้ที่ลม
เห็นในคลิปแล้วเขาตัดกิ่งพวกนี้แหละเขาไปเสียบแล้วเขาอบไว้
วิ่งกลับคนเดียวหลงหมู่
ไปจะอ่างนะ
มันงอไม่ต้อง
จ้าวิ่งหลงตอนแบบอยู่ปปสอง
ไม่ต้องตอนไง
เอานี่
หลงไปสามหมู่ไม่ใช่สามหมู่เขาเรียกอะไรสามสามเขาเรียกอะไรแบบหลงเอ้าก็แยกไปเขาพาไปดูหนังเนาะ
อืม
เห็นเด็กหน่อยมาวิ่งกลับไม่ใช่พวกพี่ฉันบอกวิ่งกลับคนเดียวร้องร้องร้องโอ้
เอานี่
ไม่
ไม่ทันเลย
ก็มาสอบด้วยน่ะกับพี่จันน่ะ
วิ่งกลับคนเดียวเลย
พี่จันน่ะเกี่ยวไหม
ก็ตาย
เขาถามไอ้นายมึงจะไปไหนนายวะฉันไปบ้านวะมึงบ้านมึงอยู่ไหนวะนี่ฉันอยู่ลงด้วยมึงเลยมาแล้ววะมองดูอ่ะไม่ใช่วะวิ่งกลับเลย
วิ่งกันทำไมวิ่งกันเลย
วิ่งกลับเลยแหละตอนนั้นมันไม่มีถนนมีอะไรเนอะ
มันต้องมันต้องกูดิกูไอ้เมียนไอ้พงมันนี่ตามกูไปจีบสาว
ส่งสาวตามส่งสาว
เอ้ยตัวนี่น้อยกูก็น้อยเนาะ
อืมอืมอืม
ไอ้พงไอ้อะไรมันเออไปหมด
พวงกับแมนสายมัด จะผุงเลย
เอาเด็กน้อยไป กูกูคนจีบสาว
ตัวก็เปียกตามไปส่งสาวสวยนิดเต็มสี
โอ้สาวอ่างเด้
อืม
โอ้
ไปส่งอีน้อยเนาะ
ไปจีบสาวอันนี้
เออนั่นแหละ
อีน้อยบางสง
เออ
อืม
เดี๋ยวซื้อรถด้วยรถเขาพุกไว้หลังหลังเลิกแล้วอะ
นั่นแหละสาวคนแรกเลย
อืมอืม
เอาทำไมฉันหลงไปเฉยวะพอจะบอกรู้มันไม่ใช่พวกหมูพี่พี่ฉัน
ไปเก็บมะกรูดมาจากไหนใหม่
มันก็จำก็ได้ดิอย่างนี้น้อยก็
ว่ะ
อร่อย
จำก็ได้
เออ
เห็นหน้ากู
วิ่ง
ใช้อย่างมาก
ยัง
ยุ่ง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 
บัดดีที กูกูเป็นผู้ใหญ่กูก็ต้องบัดดี
วิ่งคนเดียววิ่งลบตะคุบตะคุบด้วย
จำได้
วิ่งลบตะคุบ
ทำน้ำยาสระผมได้นี่นะ
วิ่ง โอ้ย
อีน้อย
วิ่งจริงๆเรามีป่าชาด้วย
สระผม
บีบใส่หมดก็กลัวหมดกันไฟ
เนาะ มาวิ่ง
มันยังไม่เปลี่ยน
อ่ะเนี่ย
นี่เนี่ย
บีบตั้งกิน
อีเมียหลวงเป็นสาวงามเลย
ตายไหม ไม่ตาย
กลัวไม่ตายหนี
อีกคนหนึ่ง
พี ชื่อพี
เป็นกรดไง
แบบนี้เนี่ย
ชื่ออะไร
ไม่ว่าเราบีบใส่ตายังแสบ
ชื่ออะไรเมียหลวงชื่ออะไร
เออเสียอยู่
จักมันชื่ออะไร
เนี่ย
เป็นกรดมด
เอาไม่ใช่ไปโดนตามันนี่มันเสพ
โอ้โหกาพี่
มดมันชอบกรด
งามเนาะ
อืมโอ้งามนะ
งามเมียหลวงงาม
อืมก็ไอ้หลงมัน
แต่ว่าแต่งงานมาเดี๋ยวกู
ฮะ
แต่งงานมาเดี๋ยวกูไอ้หลงอ่ะเออ
เอานี่
ใคร
เดี๋ยวกันเลย
โอ้ที่เมียนจีบสาวหลายคนด้วย
อืม
เดี๋ยวพฤษภา
หลายน่ะจนมาเจอที่เขียงน่ะจีบหลายคนตรงไหนที่ที่เมียนยอมรับแกเลย
หยิบทุกคนต่อหยิบทุกคน
บ้าดไม่น่าเชื่อเว้ยไอ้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 โมไซจีทีโอเขาอยู่ตรงโหเนี่ย
เออนั่นมันเป็นน้ำมวยไตดา
โมไซจีทีโออยู่ไหน
นั่นแหละนี่นี่
จีทีโอนี่จะเปลี่ยนเป็นคาว่า
ตอนนี้นะตอนนี้
ตอนนั้นจีทีโอ
ตอนนี้อ่ะ
ไปแต่มันต้นแค่นี้มันก็สวยดีเนาะ
คาวาจีทีโอไม่
แต่มันไม่ใหญ่เนาะ
เอาเอาหนิงตกเลย
แค่นี้เนาะ สวยดี
ตอนนี้แกต่อ
นั่นเลย
เป็นไม้ประดับได้หรือเปล่า
ตอนนั้นฉันกำลังจีจีบจ้า
เนี่ย ไปดูนะนี่
ฉันกำลังจีจีบตอนวัยรุ่น
ไม่ดูดอกจะอยู่ไหนดูสวนนะ
ต้องใส่
ตอนนั้นตอนนี้ฉันวัยรุ่นฉันกำลังจีจีบก็
ริมมือนางก็ใส่กระถางนี่ก็สวย
ดูทำทำไปลองพึ่ง
มันจะใส่ได้บังคับมันเนาะ
ไปลองพึ่งนี่กี่ไอ้
ใช่
ตอนฉันวัยรุ่นฉันกำลังจีจีบ
เจ้าตอน ไอ้เจ้าตอนก็เรื่อง
แต่หลังบ้านนะกออย่างใหญ่
ไอ้เจ้าเราพึ่ง
เล็บมือนาง.
คนที่เดียวกันก็ฉันนี่เลยแต่ตอนฉันวัยรุ่นฉันกำลังจีบไปเลย
อืม
ฉันออกแม็กลอยนะฉันออกแม็กลอยนะ
ไม่
คาวาแม็กลอยเนี่ย
ถนอมไม่ลอย
แม็กลอย <laughs> คาวาแม็กลอย
ไม่ลอย
โอ้ยโตอย่างหนังเลยตอนนั้น
แต่เดี๋ยวมีกับมีเกะอยู่
นี่
เจ๊มาคาวาแม็กลอยตอนนี้จีบสาวต้องมีรถมอเตอร์ไซค์เลย
โอ้
จีบสาวต้องมีรถมอเตอร์ไซค์เลยซื้อเงินสดด้วย
นี่
สองหมื่นห้าตอนนั้นคาวาคาวาแม็กลอยมันสองหมื่นห้าเงินสด
ได้ปี้สาวไหมล่ะได้ปี้สาวไหม
คาวาไม่โรย
ไว้อบต้นไม้
คาวาซากิ
คุณด้วยอะเหมือนคุณด้วยขั้นแรกกัน
เงินตังของพี่ด้วยนะ
คุณด้วยขั้นแรกกันเออไม่ลอย
โอ้
เงินสดเนาะสองหมื่นห้า
ปีที่ไปเที่ยวแล้วเพิ่งไอ้ต่อเซ็นนี่เซ็นสวนสัตว์เนี่ยเซ็นนี่ยังยังเป็นลูกลังด้วย
จ้ะ
ที่ทำหนึ่งอ่ะทำหนึ่งเซ็นทอดเดียวอะเป็นทางลูกลังเดียวเหนียว
อืม
ลูกลังเลย
พอไหม
เออกูขี่มอน้ำไปไปด้วยขี่แม็กลอยไป
อืม
ไปเที่ยวเกินน้ำเพิ่งอ่ะ
นี่
ไปเที่ยวลำลำพึงฉันเอาแม็กลอย
มันเป็นนี่ยังยังเป็นลูกลังเลยนะต่อเนาะ
จ้ะลูกลังลูกลังหมดเลย
ลูกลังเลย
แต่ว่าเขื่อนมันเสร็จแล้วล่ะแต่ถนนน่ะเป็นลูกลัง
เออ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 
กูเคยไปที่นึงไปอืม
กี่บาทไหมสิบบาทเออประมาณเนาะ.